อุ้ยม้าขี้โอ้โหโอ้โหลงทะเลเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหขี้ลงทะเลเรียบร้อยเลย
ขอบคุณนะม้า
ขอบคุณนะม้าสนุกมากโอ้ยเขาก็หอมออมเล็ตด้วยอ่ะ
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
อ้าวออมเล็ตกำลังจะขึ้นม้าแล้วเราไปดูออมเล็ตขี่ม้ากันนะครับ เดี๋ยวพ่อเอ็มเดินไปถ่ายคลิปดีกว่า ไป ขี่เลย นี่พี่เขาบอกว่า พี่เขาให้ออมเล็ตขี่เองด้วย อ้าวมาแล้วครับ โอ้ยออมเล็ตขี่ม้าได้ด้วยอ่ะออมเล็ตไม่ต้องกลัวนะลูก ค่อยๆ ค่อยๆนะลูกค่อยๆเป็นกำลังใจให้ออมเล็ตด้วยนะครับเพื่อนๆตอนนี้พี่เขากำลังสอนนะครับเราจะให้มันเดินเราต้องดึงหน่อยใช่ไหม
ให้เลี้ยวซ้าย
อ๋อเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อ๋อเรากดลงไปลูกกดเหมือนปั่นจักรยานนะลูกไปออมเล็ตลุย หย่อนเชือกหน่อยลูกหย่อน อย่าดึงตึงเดี๋ยวเขาจะ อันนั้นถ้าเราดึงเหมือนเราเบรกอะลูก ถ้าผมตีตูดนี่เขาถีบผมเลยไหม <laughs> โอ้ยสวยมากเลยอะ สัก10 นาทีก็คุ้มแล้วลูกได้ขี่ม้า เอาลูกอ๋อโยกขาแล้วมันจะเดินเหรอ สวยมากเลยนะครับตัวนี้โอ้ยดูพี่เขาควบดิ โอ้ยโอ้โหโอ้โห เอาเลยจะดึงเชือกนะครับเขาจะนี้ไป อ้าว เอาเลยขี่ม้าแล้วนะ น้องๆดูครับตอนนี้เรามาพักที่ วีรันดานะครับแล้วก็พาออมเล็ตเขามาขี่ม้าด้วยนะ โบตันกับแม่พึ่งก็ขี่ม้าด้วยนะครับ มีใครมาก็ช่วยอุดหนุนได้นะครับ200 บาทนะได้ถ่ายรูปเก็บรูปไว้นะครับมาดูตอนโตก็ยังมีคุณค่านะครับ ไม่ได้หาขี่กันง่ายๆนะครับ สนุกไหมออมเล็ต ดูดิชิลเลยอ่ะอย่าดึงเขานะลูกนะค่อยๆนะ ออมเล็ตลองเลี้ยวขวาดิโยกมาทางขวานิดนึงเขาจะรู้ โยกขวาไม่ให้เขาลงน้ำลูก นี่ครับพี่เขาก็สอนให้ ถ้าจะเลี้ยวทางนี้เราจะเลี้ยวทางไหน เลี้ยวมาทางนี้หน่อย เบาๆลูกเบาๆ อย่า ยากไหมออมเล็ต เห็นไหม โอ้สวยมากเลยนะครับบรรยากาศดีมากเลย มาดูออมเล็ตขี่ม้ากันนะครับ โอ้ยสง่ามากเลยโอ้จะลงน้ำแล้วออมเล็ต <laughs> <laughs> เอ็มก็เก็บบรรยากาศตามไปนะครับเมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ชิลเลย bye bye โบตัน ออมเล็ตไปนู่นแล้วพ่อเอ็มตามไม่ไหวแล้วครับพ่อเอ็มพลังคนนะส่วน เด็กๆเขาพลังม้านะครับ <laughs> ตอนนี้เขากำลังโค้งม้ากลับให้แล้วนะครับ ไกลมากนะเขาพามาไกลมากนะครับเสีย200นะ พ่อเอ็มเดินตามมาพ่อเอ็มเหนื่อยมากนะครับพ่อเอ็มจะขอพี่เขานะว่าพ่อเอ็มขอขี่กลับด้วยได้ไหมครับ <laughs> พ่อเอ็มหนักเหนื่อยมากเลยเดินเท้าเปล่าด้วยนะครับเมื่อยสุดๆเลย กลับแล้วโอ้ขี่เร็วเลยออมเล็ตขี่เร็วเลย เอ้ยออมเล็ตโยกเร็วเลยโอ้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 ย <laughs> พี่เขาสอนให้ด้วยนะดูดิ นี่ <laughs> พี่เขาสอนให้ด้วยดูดิ โอ้พ่อเอ็มวิ่งตามไปแล้วครับเหนื่อยอีกแล้วครับ <laughs> เก่งมากเก่งมากอุ้ยอุ้ยมาขี้โอ้โหโอ้โหลงทะเลเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหขี้ลงทะเลเรียบร้อยเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับขี้มันก็เป็นออร์แกนิกนะเดี๋ยวมันก็เจือจางแล้ว เดี๋ยวมันก็เจือจาง <laughs> ออมเล็ตเล่นสมาขี้เลยนะ อย่างนี้ถ้าม้าเราสวยมันก็ได้เปรียบไหมครับพี่เวลาเขาเลือกอะไรเงี้ยเกี่ยวไหมครับมีผลเลยไหมครับ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ออมเล็ตขี่ม้าเร็วเลย
ขอบคุณนะม้า
ขอบคุณนะม้าสนุกมากโอ้ยเขาก็หอมออมเล็ตด้วยอ่ะ เขาบอกว่า ไม่เป็นไรนะ ตัวเบานะถ้าเป็นคุณพ่อเนี่ยไม่ไหวนะตัวหนักมากเลย เขาเริ่มรำคาญแล้วเขาเริ่มรำคาญแล้วบ๊ายบายพี่ม้าก่อนเลย บ๊ายบาย